าดครับ มานอใหญ่แต่พี่น้อง โอ้ย อันนี้แห้งใหญ่อวบครับโอ้ยอวบครับ สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทางลาวนะครับเอไอไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตไปมีครอบมีครัวทางต่างแดนครับ มื้อนี้บ่าวดินมาเลาะหาเบิ่งหน่อไม้ครับหน่อไม้โจดนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวครับบ่าวบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าบ่าวบอยไปก่อนบ่าวดินนะครับบ่าวโตก็อยู่บ้านครับมื้อนี้ไปเฮ็ด คลิปอยู่ทางบ้านนะครับเพราะว่าบ่าวโตก็สิได้ไปเฮ็ดงานซอยอ้ายว่าซั่นว่าจักมื้อหนึงก่อนอ้ายว่าซั่นโทรมาหาบ่าวดินนะครับ มื้อนี้บ่าวดินมาคนเดียวครับแม่แม่ เอฟ ซี มาเป็นหมู่บ่าวดินเด้อครับเดี๋ยวมาหักหน่อไม้โจดนำกันสิมีบ่น้อครับมื้อนี้ครับฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงครับมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ มื้อนี้แดดแดดแม่ๆครับ พากันเอาหมวกไปลามก็บาวบอยกะ เอายิงเขากับถอดไข่อะ มาหาหน่อไม้โจดครับโอ้ย พี่น้อง เนี่ย สมงามแต่แม่ๆครับตรงนี้ครับ โอ้สวยงามครับผม อวบเลยครับ โอ้ นี่ครับแม่ๆครับ พูดนะ พูดนะโอ้ยหน่องามๆครับพี่น้อง พูดนะอวบๆเลยครับ หน่อโจดกำลังขึ้นใหม่ แบบงามเลยครับแม่ๆครับ ส่งสีมานอยู่ดอกครับมือนี่ เฮ็ดกับบ่ทันเอาออกหลายครับ อาดินก็เลยเอามาเลาะหาเบิ่งหน่อไม้โจดก่อนครับ นี่ครับ หน่องามๆเลยครับกำลังสิขึ้นใหม่ครับพี่น้องผม นี่ งามๆเลยครับโอ้ หน่ออ่อนๆเลยครับ โอ้นะ เสียงหักดังโปกๆพี่น้องผม เบาดินบ่ได้มาหลายมือครับ ออกมีแต่หน่องามๆเลยครับ โอ้ ปาดเบาดินบ่ได้มาหลายมือพี่น้องมือนี้มีแต่หน่องามๆครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง หน่อโจดสวยๆเลยครับ แถวเนี่ย แต่มาใส่เบ็ดกบดีเถอะครับแม่ๆครับ แต่มีกบเก่าหลายครับแท้ บรรยากาศ ไต่ห่ม โจดห่มหน่อไม้โจดครับ ยังไปหาน้ำกันครับ แหนงงามเลยครับ ฝั่งน้ำก็มี อืม โอ้ น่ะ บวบเลยครับ โอ้ยมาหนองามหนออวบเลยพี่น้องพวกนี้ครับ ป้าดพี่น้อง นอไรครับ ทั้งไรทั้งโจดครับบัดที่นี่ โอ้ย มั่งครับ นอไรครับ สมซื้อนอไรอีหลีเด้อครับพี่น้องไรหมดออกครับโอ้ยครับแม่แม่ครับ เมื่อ นอโจดกำลังพ่นขึ้นใหม่ๆครับ นี่ ทานซ่อนมาครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นอนึงครับ โอ้ ครับ โอ้ยอ่อนๆเลยครับ สวยงามเลยครับ โอ้นอน สวยๆเลยครับ อืม อ๋อสวยๆเลยครับ โอ้พี่น้องครับคุณนะ นี่ครับ คุณนะกำลังขึ้นใหม่ๆเลยครับ โอ้ พี่น้อง นี่ หน่อโจดที่สวยเลยครับ กอนี่เป็นจังไงพี่น้องโอ้ย กอนี่แห้ง คุณนะครับ นี่ นี่ครับ อวบๆเลยครับ คุณนะ สวยๆอวบๆเลยครับ หน่องามแท้ อวบๆเลยครับ ครับ โอ้ สวยงามเลยครับ อืม เพื่อนพี่น้อง อืมครับ ปาดพี่น้องครับ โอ้ อวบๆเลยแม่ๆครับ นี่ครับ นี่ โอ้ย หน่อไม้โจดกันครับ เบิ่งนะครับ สุดยอดครับ คุณน่ะ สวยงามมากครับพี่น้องผม โอ้พี่น้องนี่ครับ ยุ่งกันหลายหลายครับขนาดแดดๆได้ครับเมื่อนี้ โอ้ นี่ครับหน่อไม้โจดครับ สวยๆเลยครับ ปาด พี่น้อง ป้องปาย บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ พูดนะ พี่น้อง อยู่ข้างในอีกครับพี่น้องผม พี่น้องครับ เฮ้ยครับผมพุ่นนะ หน่อโจดมึงแน่โดนฝนสองมือครับ แตกออกพุ่นนะพี่น้องผม พุ่นเต็มเลยครับ หน่อโจดมีตัวนองงามๆครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ หาเป็นหมู่บาวดินด้วยครับ เฮ้ เดี๋ยวป้ากระตาแลดนะพี่น้องอ่า ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ นี่ครับอวบอวบอุ้ย อวบอวบเลยครับ ครับ โอ้ยพี่น้อง ส่วนน้ำบาวดินบ่ครับน้ำไม้โจดครับโอ้ย สั่นสากหลากอยู่ฝนฟังข้างหน้าก็มีครับพี่น้อง ครับ สวยๆเลยครับ พี่น้อง งามๆเลยครับ หน่องามๆเลยครับ อุ้ยแม่ๆครับคุณนะ คุณ คุณ จะหน่อไม้ครับ โอ้โหสวยๆเลยครับ ครับ เนี่ย โอ้ย นี่ครับแม่ๆครับ งามๆเลยครับพี่น้องผม งามหาหาพี่น้อง โอ้ได้มาหลายมือน้องไม้ออกแบบหลายครับแม่ๆครับ อืม เบิ่งแน่ อันนี้ ไปขึ้นอยู่ไสล่ะเนี่ย จกอย่างเดียวครับ ปืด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  พี่น้องพูดนะครับ สวยงามบ่ครับหลงงหลงงางควงกันอยู่พูดนะ นี่ตะนอนใหม่ได้ไหมครับพูดนะพูดนะ สุดยอดเลยครับ พูดนะ โอ้ สุดยอดเลยนะครับแม่แม่ครับพูดนะ ปาดหักมวน เสียงหักดังปัวปัวพี่น้อง พูดนะ แม่แม่แม่ครับ สอนน้ำบาวดินบอกครับ พูดนะ หน่องามๆเลยครับ สุดยอดนะครับบาวดินกสิอวยไปหารถละครับ พี่น้อง กอนี่แห้งงามครับ พูดนะ จะแหนงสวยๆเลยครับ บาวดินกสิยางออก ไปแล้วครับขอบุญขอบคุณเจ้าปู่เจ้าย่าเด้อครับ เจ้าที่เจ้าทานที่ลูกหลานมาหาหน่อใหม่ ก็อยากได้กินเต็ม ถุงเต็มยาม ก็ขอบคุณครับ นี่ก็หน่องามๆพี่น้องเอ้ย หน่อไม้จังไดมาขึ้นคักขึ้นแน่แท้ งานการหาหน่อไม้โจดของบ่าวดินครับ เต็มถุงยามครับพี่น้องผม หน่อไม้โจดมีแต่แหนงงามๆครับ สวยสวยเลยครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับสีออกเมื่อละครับ มื้ออื่นยังสีเขามาหาไม้ครับเบิ่งแน่ มันเป็นแหนงหน่อยๆเด้พี่น้องพุ่นน่ะแหนงอิงจริงยัดกันเต็มถุงยามพุ่นนะครับ สวยๆเลยครับ แกงทั้งนอแบบแซ่บๆเลยแม่ๆครับ ครับผมบ่าวดินกับสิกลับละครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องคุณนะ หน่อไม้โจดสวยๆเลยครับ แกงแซ่บๆพี่น้องแกงทั้งหน่อแซ่บคักนะครับ นะครับเดี๋ยวมือหน้าบ่าวดินจังสิมาเอาขิงนะครับฝากไปให้นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ที่สั่งนะครับ บ่าวดินขอบคุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อบ่าวดินฮักและคิดฮอดแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนครับที่บ่ได้ ตอบคอมเมนต์เร็วกับเพราะว่าหลายอย่างที่บ่าวดินเฮ็ดนะครับน้ำเบียกน้ำไห้น้ำนานะครับ แม่ก็ บ่ค่อยสบายตัวเจ้าของเองกับพ่อปานนันล่ะครับ ก็สิสู่ต่อไปฮอดมือได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวดินก็ขอกำลังจิตกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องในเด้อครับ ให้มาเยี่ยมมาชมลูกหลานล่ะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานพ่อได้เฮ็ด คลิปดีๆสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพ่อได้ฮู้วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาก็ยังคงอยู่ครับพี่น้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างแดนเด้อครับขอบคุณจากใจครับใน เอฟ ซี ทางบ้านขอบคุณสิ่งของขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากเอื้อยอ้ายชายยิ่งน้องนุ่ง สุขุสุคนที่ยืนมาให้บ่าวดินนะครับขอให้พ่อพี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับความเจ็บอย่าสุใดความขายอย่าสุมีให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยเด้อครับสวัสดีครับ